เอาจะระเบิดแล้วดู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 
เฮ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมดน้ำมันเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า แตก เลยแตกเลยนะครับบ้าน JEDETV
ไม่ โอ้ยใครมาเคาะประตูวะเนี่ยเช้าเช้าเนี่ยปะโถยเออ เฮ้ยเสียงหมาป่างั้นเหรอ ใครทำเสียงอ้าวฟรีทีวีหวัดดี
สวัสดี JEDETV
เฮ้ยนี่นายมาได้ไงวะเนี่ย
เพิ่งตื่นน่ะเหรอ
อะไรนะ
ข้าว่าจะชวนเองสร้างบ้านน่ะ
อ้าวว่าไงฟรีทีวี นี่นายมาได้ไงวะเนี่ย
จะสร้างบ้านฟักทอง
บ้านฟักทองอย่างนั้นเหรอเอา
ใช่
แล้วนายจะสร้างที่ไหนวะเนี่ยปะโถเอ้ยนี่ฉันกะว่าฉันจะไปหาเหมืองสักหน่อยนะเออแล้ว จอบกูอยู่ไหนวะเนี่ย
บ้านของเจ้ามันดูแบบกระโปงเกิน
เฮ้ยด่าบ้านฉันว่ากระโปกบ้านนายมีหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ยหมาป่าไข่วะเนี่ยฮะหมาป่าไข่วะเนี่ย
เฮ้ยกำลังจะสร้างไง ทีดิ
โอ้ยโอเคมาเดี๋ยววันนี้เรามาสร้างดีกว่า
แล้ว FTV กับวังทีวีวันนี้ไปไหนอะ
จะรู้ไหมเนี่ยปะโถยผมก็เพิ่งตื่นเนี่ยนะ ดูดิ skin ผมเนี่ยโจ๊กเกอร์โคตรสวยไหมล่ะ
โอเค
ขนาด skin นายกับ skin เรานี่มันต่างกันเยอะนะนายจะเอาอะไรมาสู้กับเราวะเนี่ยปะโถย
อืมเอาฝีมือดิ
ฝีมืออย่างนั้นเหรอปะโถยนายมีกี่นิ้วฮะ
มาดี อ่ะมี10 นิ้วเลยเองมี 15 11 นิ้วเหรอ
อ๋อเราก็ 10 นิ้ว โอ้โหนึกว่า11นิ้วนี่เกินไปแล้ว โอเคนะผมมาเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะมาแข่งสร้างบ้านนั่นเองนะครับผมเคยจำ
มา จะสร้างบ้านฟักทอง
ฟักทองนั่นเองนะครับฟักทองกับแตงโมนั่นเองนะครับผมเคยสร้างนั่นเองนะครับเหมือนนานมาแล้วนะประมาณ1ปีแล้วมั้งนะครับผม
สร้างตรงไหนดีวะเนี่ย
<laughs> เป็นไงใครที่ยังจำได้นะครับผม ก็คลิปนี้นะถ้าใครชอบใครนะก็อย่าลืมเชียร์คอมเมนต์ว่า JTV หรือว่า Free TV นั่นเองนะฮะ หรือว่าจะคอมเมนต์ว่า
ชอบพีทีวีอยู่แล้ว
แตงโมหรือว่าฟักทองก็ได้นั่นเองนะครับผม
มา
มา โห ฟักทองของนายนี่สีส้มจริงแฮะของเรานี่จะเป็นสีเขียวเราชอบสายเขียวนะ เราต้องเป็นสายเขียวอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเราจะสร้างตรงไหนดีสร้างประมาณตรงนี้แล้วกันเฮ้ย นี่มันบาสเกตบอลใครวะเนี่ย
เอ้ยสร้างยังไงดีวะเนี่ยสร้างยังไงดีกว่า
อ๋อจะสร้างยังไงฟรีทีวีอะไรของนายวะเนี่ย
เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างดีกว่านะผมจะสร้างแบบ มาตรงนี้แล้วกันนะ บ้านแตงโมอย่างนั้น ดูแตงโมนี่มันแตงโมของเต้หรือเปล่าวะเนี่ย
ประตูสองบาน
เดี๋ยวเรามาสร้างแตงโมของเรา
เอ้ยใช่เหรอ
<laughs> เต้ แตงโมของเต้นั่นเองเราจะมาเอาปืนมายิงบ้านแตงโมกับฟักทองนั่นเองมาดูกันว่าแตงโมหรือฟักทองมันอันไหนมันจะแตกกว่ากันนะ คิดว่าแตงโมน่าจะอึดกว่านั่นเองนะฟักทองกระโปกอ่ะ ดูดิโอ้มันเข้ากับชุดจริงๆเลยนะแตงฟักทองกับไอ้นี่เสื้อสีส้มโอ้โห
อืม แสบตาจังอันเนี้ย
สุดยอดเลย แสบตาอะไรไม่ได้แสบตาครับนี่ skin ก็แบบ ต้องเติมนะครับบอกเลยนะ skin อันนี้นะ skin จ็อกเกอร์นั่นเองนะผม
ในบ้านผมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
อ๋อจริงเหรอ เป็นร่างอุลตร้าแมนเป็นร่างอะไรวะร่างทรงหรือเปล่าวะ
เออ
ฟักทองร่างทรงหรือเปล่าวะเธอ จะเป็นร่างทรงแล้วมันบอก
ร่างทรงปู่มหามุนีไหมฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้เกินไปอยู่ดีๆบ้านฟักทองจะกลายเป็นร่างทรงเฉยเลย โอเคเรามาสร้างของเราต่อนั่นเองนะฮะบ้านแตงโมก็อย่าลืมคอมเมนต์เชียร์กันด้วยนะ น้องๆก็รู้อยู่ว่าใครแบบสร้างสวยกัน ผมว่าเรา
ฟรีทีวีอยู่แล้วใช่ไหม
ต้องสร้างสนามด้วยนะ สร้าง เดี๋ยวของฟรีทีวีนี่จะสร้างเป็นฟักทองน่าจะเป็นแบบสนามบาสเกตบอลแล้วกันนะมันสีส้มเข้ากับลูกบอลใช่ไหม
ใช่
ของเราก็จะเป็นแบบลูกฟุตบอลก็จะเป็นแบบ
ใช่ใช่
สนามหญ้าสีเขียวโอ้
เออ
ใครคิดวะเนี่ยสุดยอดเลยวะ
เอ้าทำไมมันไม่เห็นมีฟักทอง มันเหมือนลูกบาสมากกว่านะเนี่ย
ฮะลูกบาสก็ผมก็ว่างั้นว่าดิมันจะออกเป็นสตาร์ มันก็เหมือนจริงเลยทำไมมันเป็นเหมือนมากเลยวะลองเอาลูกบาสสักลูกดิลูกบาสมันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่
<laughs> เออว่ะโคตรเหมือนดูดิ ดูขนาดลวดลายดูดิโคตรเหมือนลูกบาสโอ้โห
ชุด โอ้โห
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันต่อดีกว่า
มา
ผมว่าเราจะสร้างไอ้นี่ดีไหมเนี่ยสระว่ายน้ำนะฟรีทีวีน่าจะสร้างหรือเปล่าสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวดูก่อน ทุบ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 
โอเคนะเรียบร้อยชั้นแรกของผม นี่ของนายกี่ชั้นแล้วเนี่ยนายจะทำกี่ชั้นเนี่ยฮะฟักทองเนี่ย
ชั้นเดียวพอ
โอ้โหงบน้อยอะครับดูดิของผมนี่ก็ต้องเป็น2ชั้นอยู่แล้วนะ เดี๋ยวนะผมว่านะเราสามารถใช้บล็อกอื่นด้วยนะบล็อกอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องเน้นแบบบล็อกที่ตัวเองนั่นเองนะก็คือฟักทองหรือว่าแตงโมแต่ผมจะเอาเป็นบล็อกไม้ไผ่แล้วกันนะมันจะเหมือนกับ แตงโมหน่อยอะไรประมาณนี้นะนี่ชั้นบนชั้นทุย
เอ้ยอะไรนะ
ข้างบนนี่ผมจะทำอะไรอะไร
<laughs>
อร่อยไง นี่ผมชั้นบนนะครับผมก็จะทำเป็นแบบดาดฟ้าชมวิวอะไรประมาณนี้นะ บ้านคนรวยแตงโมนะก็อยู่แล้วต้องมีดาดฟ้าดูดิโอ้โหบ้านฟักทองมีอะไรก็แค่หลังคาเง่า
อืม เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน
ๆ ได้เลย
เดี๋ยวจะสร้างให้เหมือนฟักทองอะไรวะบ้านอะ
อ๋อ
เออ
อะไรอะไรอร่อยไง โอเคเดี๋ยวข้างบนนี่ผมจะทำเป็นแบบ
มา
สระว่ายน้ำแล้วกันนะให้ฟรีทีวีมันอึ้งหน่อยอ่ะคนรวยก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่บนหลังคาอะไรประมาณนี้นะใช่ไหม
อะไรวะทำไม
บ้านคนรวยอะครับ รู้สึกว่าผมจะมึนตามมึนแล้วนะรู้สึกว่าบ้านหลังสีเขียวมันจะตามันจะแบบ เออเลยเนี่ย เหมือนฟักทองเนี่ยเวลาสร้างเนี่ยผมบอกเลยแสบตาแน่ๆสีส้มเนี่ย
บ้านนี้แม่ แสบตาเออ
<laughs> รออะไรล่ะ
ดูพื้นก่อน
โอเคนะแล้วก็
เอาพื้นแบบเรืองแสงเลยนะบ้านเรา
<laughs> ดูดิขนาดฟักทองก็เรืองแสงมันจะเอาไฟมาส่องอีก นี่เรามีว่ายน้ำแล้วเนี่ยนี่น้ำแล้วนี่สามารถว่ายน้ำได้ประมาณตรงนี้ ผมว่าผมน่าจะทำเป็นที่ตากแดดด้วยแล้วกันนะ ว่ายน้ำอะไรวะ นี่มันต้องมีลอยกระทงด้วยนี่เป็นไง ลอยอยู่บนน้ำผมว่าผมต้องใส่รั้วสักนิดนะ
เดี๋ยวใส่ประตูไม้
เดี๋ยวแบบฟรีทีวีมันมาเที่ยวบ้านผมอะไรประมาณนี้แบบอยู่ดีๆ ตก จบตักเอ๊ะ
มันตกอะไรวะ
ตกจากที่สูงนั่นเองนะบอกเลยนะถ้าแบบคนไม่เคยมีบ้านอะไรประมาณนี้ก็จะแบบเดินโง่ๆเดี๋ยวกลัวตกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมก็ต้องใส่
อ๋อ ที่นอนผมกากานั่นแหละ
<laughs> ดูประตูด้วยโอ้โหดูประตูโอ้โห ทำไมมันช่างน่าสงสารจังนี่ผมเดี๋ยวผมจะแบบ เอาประตูแบบเท่ๆใส่ให้เนี่ยเอาแบบหนึ่ง
อืม
นี่พอ ระดับนายต้องประมาณนี้สิจะได้เข้ากันมองดูซะ
โอ้ประตูสนิท เอาออกไม่ได้เอ้ยเปิดหน่อยอะไรวะเนี่ยเปิด
ใส่ ใส่ปุ่มสิเฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์แบบวางไว้นี่จะยังจะแบบทุบอีก ต้องอย่างนี้สิอุตส่าห์วางไว้ โอเคแล้วก็ต่อไปก็คือ
เดี๋ยววาง
ผมจะใช้เป็นประตูอะไรดีประตูสีทองแล้วกัน
ปุ่ม อยู่ไหนวะเนี่ย
ผมต้องประมาณนี้
ปุ่มอยู่ไหนวะ อยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอแล้วเนี่ย
นี่ผมอยู่นี่
วางเลยวางเลย
เรียบร้อยซ้ายขวาต้องวาง <laughs> เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวเอาไปเอาไป
เดี๋ยวมึงจะ <laughs> เถย
เดี๋ยววางข้างในด้วย
โอ้โหลำบากจัดเลยคนจนเอ้ยไม่ใช่เราจะไปดูถูกไม่ได้นะนี่คือผมหยอกเล่นนะครับผม
เดี๋ยวเอาหน้าต่าง
โอเคแล้วก็เราต้องมีแบบ มีหลังคาด้วยนั่นเองนะหลังคานี่ผมว่าน่าจะใช้ หลังคาบล็อกนี้แล้วกันนะบล็อกไม้ไผ่นั่นเองนะผมจะใช้เป็นสีเขียวอย่างอื่นด้วยแล้วกันเนาะ คือถ้าเราใช้แตงโมมากเกินไปนี่มันแบบเปลืองงบอะครับ
อะไรวะเนี่ย อะไรมาร้องทำไมวะเนี่ย
โอเคเรียบร้อยนะฮะผมนี่หลังคาผมก็เสร็จเรียบร้อย โอ้โหผมไม่อยากจะดูว่าหลังคาฟรีทีวีอะนะ ทำไมเขาไม่ทำสองชั้นเนี่ย แล้วก็ผมจะเพิ่มเป็นโคมไฟด้วยแล้วกันนะ
นั่นบ้านว่ากงสี
ฟรีทีวี เฮ้ยอะไรนะพูดอีกรอบสิ ไม่ได้ยินว่ะหูไม่ค่อยจะดี
นั่นบ้านว่ากงสี
กรงอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ท่านนี่มองดูว่าเป็นกรงนะนี่น่าจะเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เอาเพียวไว้เลี้ยงแพะวะ
ตะกร้าหรือเปล่า
อันนี้เป็นบ้านดิดู
เถย โอ้โหนี่โอ้โหสงสารจัดนะนี่เอาแบบโคมไฟสัก2อันไป
โอ้
นี่วันหลังก็แบบซื้อถั่วมินิซะนะมาซื้อไอเทมนะฮะ
อืม
จะได้แบบ เพิ่มแบบเฟอร์นิเจอร์ในบ้านสักหน่อยนะฟรีทีวี เดี๋ยวผมก็จะใช้เป็นไฟแบบ
เอาอะไรต่อดีครับเอา
ไฟยุค 4.0 นะ โอ้สงสารจัดแต่ครับอยากได้อะไรก็บอกแล้วกันเนาะฟรีทีวี
อะไรวะเนี่ย
นะ
มีแต่ล็อกล็อกโอ้ อะไรวะเนี่ย
อยากได้อะไรหรือเปล่าหรือว่าอยากได้ รถถัง
เอา
ถ้าจะเอารถถังก็ไปเอากับประยุทธ์เอง
ที่นอนนี้ โอ้
<laughs> คัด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  ไม่ได้พูด โอเคนะก็ชั้นบนก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
เดี๋ยว เฮ้ยธนูนี่มัน
ผมลืมไปว่ะเราต้องทำเป็นแบบห้องตากแดดไม่ใช่ห้องดิเฮ้ยที่ตากแดดอ่ะ
เอาอะไรดีวะ
นี่มันต้องตากแดดอย่างนี้แบบตากแดดมันจะตากทำห่าอะไรวะเนี่ยดูดิหลังคาก็มีงงว่ะ
ดาบ
โอเคนะผมก็ต่อไปก็คือผมจะตกแต่งภายในบ้านแล้วกันนะ
ดาบนี้เอา ผมขออภัยในเสียงกล้องด้วยนะครับเพราะว่า ห้องผมยังแปะสติ๊กเกอร์ยังไม่เสร็จนะครับ
โอ้โหมึงอัดตั้งนานมึงจะเพิ่งมาอภัยคลิปที่3กูละงง
กล้อง ต้องทำ เอาโต๊ะครับไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยไว้ตรงนี้
ฟรีทีวีอยากได้โคมไฟหรือเปล่า
โอ้จะเอาโคมไฟไปทำอะไรวะบ้านก็สว่างอยู่แล้ว
โอ้โห ดูถูกว่ะ โถ่เอ้ยดูถูก เอาโคมไฟเปล่า อะเอานี่ไปให้
เอามา เอ้ยใส่เลยวะเนี่ยทำไมเยอะจัง โอ้ เกินไปไม่ใช่ร้านขายโคมไฟนะเนี่ย
เป็นไง โทษทีนี่ว่าร้านขายโคมไฟไงเห็นสว่างจ้าซะขนาดนั้น
ไว้ตรงนี้ดีกว่า
นี่ผมก็เพิ่มประตูแล้ว2ฝั่งนั่นเองนะจะได้แบบมีลมชมวิวนั่นเองนะฮะ จะได้เข้าในรอบบ้าน
เออ
แล้วก็ต่อไปก็คือผมจะใช้เป็นเตียงหรูหรานี่
เครื่องเย็บผ้าแล้ว เอาเพื่ออะไรอ่ะ
แน่นอนนะบ้านเราก็ต้องมีเตียงหรูหราส่วนของฟรีทีวีก็จะเป็นเตียงไม้ธรรมดาใช่ไหม
นี่ ไม่ใช่
นี่ผมจะเอาเป็น2เตียงแล้วกันนะเผื่อฟรีทีวีจะมานอนบ้านผมละอะไรประมาณนี้แบบ มียุงอะไรประมาณนี้ในบ้านของเขานะผมก็เลยแบบ เผื่อไว้นั่นเองนะผม นี่บ้านผมก็จะมีแอร์เย็นๆไข่ <laughs> หมายถึงว่าไข่ไก่อะไรพวกนี้นะ เฮ้ยส่วนฟรีทีวีทำอะไรเนี่ย เฮ้ย
จะไปเล่นบาสไง
อ๋อเล่นบาสโอเค เดี๋ยวผมก็ต้องสร้างด้วยนั่นเองนะ แต่ตอนนี้ผมจะเพิ่มไฟ
เพราะว่ามันมาใหม่ไง
สักนิดหนึ่งก่อนแล้วกัน นี่เราต้องเพิ่มโคมไฟประมาณนี้จะได้เพิ่มแบบแสงสว่างรอบๆบ้าน จะไม่ให้แบบยุงเข้าในบ้านอะไรประมาณนี้นะ บอกเลยบ้านฟรีทีวีนี่ยุงเข้าเพียบเลย
กล่องอะไรวะเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นยุงเป็นมนุษย์หมาป่าเข้าแน่นอน
ยิงเข้าทางไหน
สงสัย สงสัยคืนนี้เขาต้องแบบมานอนบ้านผมแน่นอนนะฟรีทีวีเนี่ย นี่ประมาณนี้นะ
ใครทักมาวันเนี้ยตอนเนี้ย เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะเพิ่มโต๊ะทำห้องอะไร นี่ รอบนี้คือไฟจีนเพียบเลยว่ะบ้านผม
เออผมสร้างตรงกลางนะ ก็ประมาณไหนวะเนี่ยประมาณนี้
หรือว่าเราจะเอาเค้กด้วยวะเนี่ย เค้กระเบิดหรือเปล่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวฟรีทีวีมันไม่กินนั่นเองนะผม
เอ้ย ระเบิดอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่มี ผมว่าผมน่าจะเพิ่มแบบโทรทัศน์ด้วยดีกว่านะ บ้านฟรีทีวีมันมีหรือเปล่าโทรทัศน์อ่ะ เอางี้ดีกว่ามีหรือเปล่า
เอามาจากไหนวะโทรทัศน์อ่ะ
ก็สร้างสิวะปะโทนี่ ประมาณนี้แล้วกันนี่จะได้มองแบบโทรทัศน์ โอเคนะผมมา ตอนนี้ก็เราได้สร้างบ้านฟักทองแล้วก็บ้านแตงโมเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูบ้านของฟักทองก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค บ้านฟักทอง
นี่เปิด
เดี๋ยวรอบๆบ้านก่อน
โอ้โหประตู
รอบๆบ้านก่อน PTV รอบๆบ้านก็จะเป็นสนามบาสว่ะเฮ้ย
นี่ เหมือนลูกบ้านอ่ะ
ก็มาดิฮะ ก็มาดิ
มาดิ
เดี๋ยวกูจะเอาเข้า
เอ้า
ตะกร้ายังไงวะเนี่ยเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวมึงเตะนะมึงผิดกฎนั่นน่ะ บาสมันเล่นกับมือไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เตะ
ดูดิ
เอ้ยมืออยู่
มึงเตะนั่นน่ะโอ้โห ออกสนามแล้วมั้งเนี่ยปะโถ โอเคก็จะมีสนามบาส
โอ้ดูบ้าน
ข้างๆบ้านนะเฮ้ยเดี๋ยว มึงจะเอาตะกร้ามาวางไว้ในนี้ไม่ได้นะ
ลูก
เฮ้ย
เดี๋ยวมัน
อันนี้ก็เตรียมรถนั่นเองนะฮะกลับบ้านอะไรประมาณนี้นะไปดูภายในบ้านดีกว่าทีวี โอ้โหประตูนี้มันไม่มีประตูแบบดีๆกว่านี้กันหรอวะเนี่ยฮะ
โอ้ยังไม่มียศยังไม่มียศไว้เป็นทหารก่อน
อ๋อยังไม่มีเยอะเอ้ยเดี๋ยว
ตอนนี้เป็นทหารก่อน
ยัง ไม่จบนะ <laughs> โถ่เอ้ย เดี๋ยวก็เป็น
นี่ยังมีลูกบาสข้างใน
โอ้โหเตะในบ้านเลยหรือไงวะโอ้โหแล้ว ชนประตูนี่บอกเลยประตูแตกน่ะนะเห็นไหม เริ่มพังแล้วน่ะดูดิ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวอ่านหนังสือได้ว่ะเฮ้ย
นี่มุมอ่านหนังสือ
สร้างภาพหรือเปล่า
ก็คนฉลาดก็คนเรียนอ่ะ
สร้างภาพหรือเปล่าอ่านหนังสือสร้างภาพหรือเปล่า
อืม
แหมสร้างภาพ นี่คืออะไรเนี่ย น่าจะสร้างอาวุธอะไรสักอย่างเนี่ยหรือไม่ก็รถถัง ใช่ไหม
ใช่ รถถังเลยเหรอ เอาซื้อเอา
<laughs> หรือเป็น เอาเป็นกล่องธรรมดา
เงินเยอะ
โอ้โหเงินเยอะอันนี้เป็นเตีย
เออ
งไม้เตียงพังแน่ๆบอกเลยนะ แล้วก็จะมีแบบ
อืม
เตาเผาแล้วก็ที่ปักทำอะไรสักอย่างโต๊ะคราฟนั่นเองนะครับก็ภายในบ้านก็จะประมาณนี้เอ้ย โอ้โหมีโอ้โหผมอุตส่าห์วางตั้งเยอะแยะดูดิมันเอาแค่อันเดียวปะโถเอ้ยเปลืองชิบหายเลยว่ะ
ดูพื้นบ้างเนี่ยสว่างจ้าแล้ว
โอ้ โหนั่นน่ะสิ
เอาทีนี้แสบตา
โอเคนะก็บ้านฟักทองนะของฟรีทีวีนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าฟักทองนั่นเองนะพร้อมจะกลับบ้านหรือยังเนี่ยฮะ
ยังเดี๋ยวดูของเดี๋ยวบ้านเองก่อน
ยังใช่ไหมโอเค จะไปดูของ ผมดีกว่านะบ้านแตงโมนะครับนี่
อันนี้อะไรวะเนี่ยสนามฟุตบอลอะไรวะ
ไอ้ นี่นี่เพิ่มแสงแบบ เงินเหลือก็สร้างเสาไฟฟ้าแบบเพิ่มแสงสักหน่อยนะ ก็จะมีสนามฟุตบอลด้วยไม่ใช่สนามฟุตบอลดิ
อืม
สนามอะไรก็ได้
สนามอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะโอเคนะก็นะผมก็
ทำไมเองเดินนะมันเป็นอย่างนี้วะลองเดินใหม่ดิ
อ่ะเดินใหม่อ่ะ
ดู รอยตีน
ก็อยู่แล้วอ่ะ
อืม
ก็คนเทพก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็บ้านผมก็จะประมาณนี้นะมีชั้น2ด้วยนะก็มีที่สระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำ
นี่ ที่แบบอาบแดดอาบแดดอะไรประมาณนี้นะทางขึ้นก็จะ
อาบแดดอะไรวะอาบลมดิดู
อ่ะ นั่นน่ะสิ
มีหลังคาอย่างเงี้ย
มันจะมีแดด โอ้โหกูว่าแล้วอาบลม
เออ
ขี้หรือเปล่าวะ
มา
โอเคนะผมก็ภายในบ้านนะฮะนี่เจอเข้ามาก็จะเจอ่โทรทัศน์จอแบนอ่ะ
นี
ไม่ระเบิดปะโถนี่นายระแวงแล้วน่ะ
เจ็ดทีวี
เฮ้ย
โอ้ครั้งก่อนเราก็เดินแล้วไงโอ้
ไม่ระเบิดอยู่แล้ว อ๋อก็จะมีโทรทัศน์นั่นเองนะก็จะมีแบบนี่ ชมบ้าน ฟรีทีวีนั่นเองบ้านฟักทองนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีที่อ่านหนังสือเป็นไงดูดิมีแบบไฟโคมไฟเวลาอ่านหนังสือจะได้แบบ
เอ้ยนี่สร้างรูปปะเนี่ยสร้างรูปปะเนี่ย
มองเห็นชัดนั่นเอง สร้างรูปหรือสร้างภาพอะเถอะเฮ้ยงงไปหมดละ <laughs> อะไรวะ
เออ
ฟรีทีวีนี่ก็เป็นเตียงนี่ฉันอุตส่าห์สร้างให้นายเลยนะอีกเตียงหนึ่งเนี่ย ยังไง
มันนอนใต้ทีวีไม่ชอบตาย
ไม่ช็อตหรอกปะโถอย่าไปนอนตรงสายไฟสิวะปะโถนี่ฉลาดหรือเปล่าเนี่ยฮะอยู่ดีๆไปนอนตรงสายไฟก็ช็อตตายสิ โอเคนะก็รอบบ้านผมก็จะมีโคมไฟนะครับผมบ้านแตงโมก็จะประมาณนี้เขียวๆนะ บอกเลยนะสีเขียวนี่คือดีที่สุดในกับสายตาแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมบ้านแตงโมถ้าใครชอบของผมก็อย่าลืมเขียนว่าแตงโมนั่นเองนะครับผม
ทางใช่ผมก็เรียนอย่าลืมเขียน
ไม่
ฟักทองนั่นเอง
ฟักอะไร โอเค PTV พร้อมจะกลับบ้านหรือยัง
นี่ข้าพร้อมตั้งนานแล้ว มาเดี๋ยวข้าจะขึ้นแล้ว
รีบๆขึ้นเถอะหนักโลกว่ะ
นี่ เอา
ขอบินสิเฮ้ย เอาแล้วนับเวลาแล้ว
ซิป มา
โอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
จะกลับดาวอังคารของข้าแล้ว
Subscribe กันด้วยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนกับมนุษย์ต่างดาวกลับสู่โลก
ไป เอา
เดี๋ยวเครื่องบินมึงจะเอียงทำไมวะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวข้าจะไปแกล้งJEDETVนะครับผม
เฮ้ย
ไปชนบ้านมันชนได้ปะเนี่ย
ไม่ได้นะอย่า ดูนะครับผมดูได้ผมอุตส่าห์แบบสร้างแบบเผื่อให้มันดูมันจะมาชนบ้านผมสิครับ
มันสร้างสวยกว่าผมอ่ะ ช
<laughs> เดี๋ยวนี่มึงอิจฉาแล้วเนี่ย
นบ้านมันชน
กดชิปสิลองกดชิปลองกดชิป
เอ้า
ว้าว เป็นไง
กำโอ้โห
โอ้โหแผนเป็นไงล่ะ
ดาวอังคาร
ในที่สุดบ้าน
แล้วข้าจะกลับยังไงวันนี้
ในที่สุดบ้านผม เป็นไงล่ะจะทำลายบ้านผม บอกเลยพระเจ้าพระเจ้า
เดี๋ยวรอบหน้าข้าจะ
พระเจ้าช่วยนั่นเองนะผม
เอาจัดระเบิดแล้วดู
เฮ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมดน้ำมันเฮ้ย
เอ้า แตก เลยแตกเลยนะครับบ้านJEDETV
ไม่